เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ คันนี้ Toyota Vios นะครับสวยสภาพดีเลยทีเดียวครับ Vios ปี 05 สีสันสวยงาม ราคาถูกๆครับ 47,000 บาท ราคามอไซค์ครับ ขี่เที่ยวขี่เดินทางไกลกันได้สบาย กันแดดกันฝนได้แน่นอน รถสภาพดีครับพร้อมใช้ได้เลย เล่มเอกสารชุดโอนครบ รถใช้ได้2ระบบด้วยนะครับ น้ำมันและแก๊สนะครับ เป็นแก๊สระบบหัวฉีดประหยัดสุดๆเลยนะครับ เดินทางแบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าเชื้อเพลิง สีสันยังเงาครับเงา บอดี้เดิมบาง ภายในสะอาดเบาะผ้าเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า แผงประตูสวยงาม ไม่แตกหักไม่ชำรุด ตะเข็บซอกมุมเดิมๆนะครับ บอดี้สวยไม่มีชนหนัก เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ราคา 47,000 บาท ปี 2005 คานหน้าเรียบนะครับ เดิมๆบางๆ สนใจติดต่อเข้าไปได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ